โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลา 02:30 ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับนัดแรกของฤดูกาลมายอร์ก้าเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าเรอัลมาดริดมายอร์ก้าในอุ่นเครื่องมา 6 นัดชนะ 5 แพ้ 1 เกมล่าสุดก็คือการแพ้จุดโทษโบโลญญามานะครับอาราซาเต้กุนซือเนี่ยมีผู้เล่นแกนหลักอย่างโคเซ่อาริอาสคุมเกมรับตรงกลางมีมานูโมลาเนสเล่นกับซามูคอสตานะครับแนวรุกมีทาคุมะอาซาโนะตัวญี่ปุ่นเซกี้ดาแดนะครับกองหน้ามีตัวเลือกทั้งเวดัตมูริกี้กับคายลารินนะครับเจอกับเรอัลมาดริดแชมป์เก่าก็เพิ่งจะคว้าแชมป์ ยูฟ่าซูเปอร์คัพด้วยการชนะอตาลันตามา 2-0 ที่โปแลนด์นะครับคาร์โล อันเชลติหมดสิทธิ์ใช้งานดาวิดอาราบ้ากับกามาวิงก้าที่ยังเจ็บ กามาวิงก้านี่แม่ไปปะทะกันเองกับเพื่อนในการซ้อมด้วยนะครับแต่ว่า11คนแรกก็น่าจะยกชุดมาจากเกมยุโรปเลยครับประตูกุ๊กตัวนะครับแบ็คขวาคาบาคาวทางซ้ายเป็นเมนดี้คู่เซนเตอร์ก็รีดิเกอร์กับมิลิเตาครับตรงกลางเชอร์มานี่กับเฟเดริโกบาลเบเดและแนวรุก4ประสานครับโรดิโกจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็คริยันเอ็มบัปเป้แม่ยิงประตูได้ตั้งแต่นัดแรกแล้วด้วยนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วมาดริดเอาชนะไปกลับด้วยสกอร์ 1-0 ทั้ง 2 เกมแน่นอนก่อนเกมมาดริดบุกมาเป็นต่อพอสมควรนะครับเอาง่ายๆมายอร์ก้าฤดูกาลที่แล้วก็เกือบตกชั้นนะครับจบอันดับ 15 ส่วนมาดริดอย่างที่เรารู้กันว่าโอ้โหตัวผู้เล่นฤดูกาลนี้น่าสนใจมาเยือนก็จริงนะครับแต่เหนือกว่าเยอะนะครับเชียร์มาดริดที่ 1 ประตูครับพี่เจตมองว่ามาดริดการันตีแน่ๆ1ประตูไปลุ้นประตูที่2นะครับให้เชียร์ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย